เจอซอมบี้ใส่หมวกแปลกๆด้วยทุกคนเนี่ยไอตัวเนี้ยเอ้ยมัน drop รหัสมาด้วยอ่ะมันคือรหัสของอะไรอ่ะ สองสี่หกสามหรือเปล่า อะไรสักอย่างรหัส โน้ตนะทุกคนไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะสองสี่หกสาม สองสี่หกสามห้า คือรหัสอะไรวะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ผมรีบไปดีกว่าจากที่นี่เดี๋ยวเราจะร่วงตรงนี้นะ ร่วงแล้วแบบจะเสียดายนะมาตั้งสามหมื่นเมตรแล้ว เฮ้ยเหมือนเริ่มจะมืดหรือเปล่านี้ โอ้เริ่มมืดแล้วทุกคนมืดจัด มืดจัดโอ้ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยผู้คนมาขี่ม้าแล้วมันไม่แบบมันเป็นอย่างเงี้ยนี่ไงโดนซองโดนลูกซองนี่อุ้ยอุ้ยโดน เกือบนะ โดนลูกซองไปเด้เป็นไงอ่ะพี่ชายร่วงอ่ะเด้ แต่ตอนนี้มืดจัดเลยผมอ่ะมืดจัดอ่ะเหมือนอนาคตอันมืดมนนะ ไม่รู้ว่าเราจะจบที่นี่หรือเปล่า มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับตอนนี้ เออเอาเข้าไป แบนเดดผมอยู่นี่ เก็บศพซอมบี้ก่อนนะกัน เอาไว้เติมไฟนะทุกคน เชื้อเพลิงเราหมดละ แล้วก็ม้าก็อยู่นี่นะเป็นไง ซอมบี้มันวิ่งมาซอมบี้มันวิ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโดดขึ้นรถไฟ นี่อุ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งตีเอออย่าเพิ่งตีครับโหดูดิ โผล่หน้ามาอย่างงี้โดนดิโผล่หน้ามาอย่างงี้ก็ต้องโดนอยู่แล้วปะ เฮ้ยโอ้ยอย่าขึ้นเบาะเยอะอย่าขึ้นเบาะบ่อยได้ไหมซอมบี้มันตีโดนเนี่ย พันแผลก่อนทุกคนพันแผลก่อน เดี๋ยวร่วงนะ ไอตัวนั้นมันจะขึ้นเข้ามาได้ไหมน่ะดูดิ ตีไปดิตีหัวมัน ตีหัวมันเฮ้ย เนี่ยทุกคนมันมันนั่งแล้วมันโดนตีเนี่ยตี เอาไอตัวนี้เออนึกว่าตีไม่โดนนะเมื่อกี้ ตกใจหมด เอาทิ้งทำไมเก็บขึ้นมา ซอมบี้มาเติมไฟก่อนนะเต็มหรือยังเนี่ยไฟอ่ะ เออ เต็มไหมยังไม่เต็มเติมก่อน เต็มหรือยังอ๋อเต็มแล้วทุกคนอ๋อไอ้ใบนี้เผาไม่ได้ด้วยนะ นี่สองสี่หกสามห้าไม่แน่ใจมันคือใบอะไรปิดติดไว้ก่อนนะแล้วซอมบี้ปีนหลังคาไปเต็มเลยเมื่อกี้ ผมเห็นไปแบบเยอะอยู่นะมันปีนขึ้นไปได้ไงโอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ใจเย็นโอ้โหดูมันโถมมาดิ โอ้ยแล้วนั่งอย่างนี้จะโดนซอมบี้ตีไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยนอหรือเราจะจบตรงสามหมื่นนี่อย่าเพิ่งจบนะ เราอยากรู้ว่าไอ้ตรงในบ้านนั้นมันมีอะไรทุกคน ตีมันดิตีมันตีมัน ตีมันตีหัวมันนี่ตีฟรีอยู่แล้วครับอย่างนี้ไม่ต้องใช้ปืนก็ได้นะชิวๆอยู่แล้ว อืมไปตีตีมันตี ร่วงดิเรียบร้อย หมดหรือยังเนี่ยอันนี้อุ้ยอ๋อมาไงเนี่ยเอ้า พี่ชายเอ้า เออเอาเข้าไป อันนี้ซอมบี้หรือผีนี่หลอกขนาดนี้หายไปแล้วด้วย นี่ครับเก็บ